สวัสดีครับ วันนี้พามาชมลานตากโกโก้ชั่วคราวของบริษัทเมยา 2018 นะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับการตากรอบนี้ ประมาณ 200 กิโลนะครับ เรามาดูครับว่า เม็ดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ดูสีสันโดยรวมถือว่าโอเคครับ เม็ดใหญ่นะครับ ความสมบูรณ์ของเม็ด ก็มีนะครับนะฮะ ความสมบูรณ์ของเม็ด ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็ยังพอมีเม็ดลีบๆอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ เราต้องคัดทิ้งนะครับ เพราะว่าตอน เราทำผ่าหมักนั้นเกษตรกรยังมือใหม่อยู่นะครับ ยังไม่ได้คัดแยกตอนที่ทำการผ่าหมักนะครับ อัดรวมๆกันมานะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เม็ดเล็กๆแบบนี้เดี๋ยวเราต้องคัดทิ้งนะครับ ตอนแห้งแล้วนะครับ ต้องมานั่งคัดอีกทีนะฮะ โดยรวมถือว่าโอเคครับนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ ในเขตภาคเหนือนี่ครับ ถ้าไม่มีที่ขายติดต่อมาได้นะครับ ที่บริษัทเมยา 2018 นะครับ เราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม นะ ส่วนชุดตากอันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องทำการแก้ไขใหม่อีกทีนะครับ ต้องทำเป็นทรงโค้งครับหลังคาหรือว่า ทำเป็นมุมจั่วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำ ฝนหรือน้ำค้างนะครับ ค้างได้นะครับ ให้มันไหลลงนะครับ ตอนนี้8 โมงเช้าครับดูหลังคาครับ ที่อำเภอฝางนี่ยัง น้ำค้างยังเกาะเต็มเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวต้องทำการแก้ไขต่อไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการทำตากครั้งแรก นะครับ ของบริษัทเมยานะครับ ที่ได้เก็บผลผลิตจากลูกไร่มานะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับผม <coughs> นะครับโดย ดูนะครับ สวยนะครับ ใช้ได้ ตอนนี้เราได้เตรียมนะครับโรงหมักโรงตากเราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต้องทำการ พัฒนาต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เกษตรกรท่านใด ไม่มีที่ขายโกโก้ติดต่อเราได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ